จังหวัดภูเก็ตร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต สมาคมศิลป์ภูเก็ต เทศบาลนครภูเก็ต และภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชนกว่า ยี่สิบ องค์กร พลิกโฉมภูเก็ตสู่เมืองศิลปะระดับโลก เปิดตัวต้อนรับศิลปินระดับโลกในงาน Welcome Opening มหกรรมศิลปะร่วมสมัยครั้งที่ สี่ Thailand Biennale ภูเก็ต สองพันยี่สิบห้า โดยเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ลานมังกร แยกธนาคารชาร์เตอร์ จังหวัดภูเก็ต องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต สมาคมศิลป์ภูเก็ต และภาคีเครือข่ายกว่า ยี่สิบ องค์กร ร่วมกันจัดงาน Welcome Opening มหกรรมศิลปะร่วมสมัยครั้งที่ สี่ Thailand Biennale ภูเก็ต สองพันยี่สิบห้า เพื่อพลิกโฉมภูเก็ตสู่เมืองศิลปะระดับโลก และเปิดตัวต้อนรับศิลปินระดับโลก พร้อมเนรมิต Art Pavilion ทั่วเกาะภูเก็ตตลอด ห้า เดือนเต็มเริ่มตั้งแต่ปลายปีนี้พฤศจิกายนเป็นต้นไป คาดว่าจะมีรายได้เชิงเศรษฐกิจ เงินสะพัดกว่า สองพัน ล้านบาท สำหรับงาน Welcome Opening ได้มีการจัดกิจกรรมขบวนพาเหรดศิลปะสุดตระการตา สะท้อนความหลากหลายทางวัฒนธรรมของเมืองภูเก็ต ตามด้วยการแสดงเปิดเวที Home of Peranakan อย่างยิ่งใหญ่มากกว่า ยี่สิบ ขบวน จากนั้นนายสุภโชคละอองเพชรนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตกล่าวต้อนรับ นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต และนายโสพลสุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตกล่าวเปิดงาน พร้อมรับชมการแสดงศิลปะสุดพิเศษ ชุด The Journey of Andaman และ Iceland Opera Viva La Vida พร้อมนำเข้าสู่ช่วงเปิดตัวศิลปินระดับโลก ยี่สิบสอง ท่าน นำโดยเยาวชนภูเก็ตในชุดพรานากัน พร้อมพิธีส่งมอบกุญแจเมืองแก่ศิลปิน โดยนายโสพลสุวรรณรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต มอบผ่านนางเกษรกำเนิดเพชร ผู้อำนวยการสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยเป็นผู้รับมอบ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการเริ่มต้นเทศกาลศิลปะนานาชาติครั้งนี้ นอกจากนี้ยังมีการจัดงานเลี้ยงต้อนรับศิลปินนานาชาติ และแขกผู้มีเกียรติจะได้ร่วมเฉลิมฉลองพร้อมกับกิจกรรมมากมาย ได้แก่ ศิลปินทุกท่านได้ร่วมกันเซ็นชื่อบนผลงานมาสคอตเบียนฟู่ การแสดงดนตรีโดยภูเก็ต Youth Wind Orchestra การแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยประยุกต์ ลิเกฮูลู และ Eternal Glow พิธีเปิดผลงานศิลปะชิ้นแรกของ Thailand Biennale ภูเก็ต สองพันยี่สิบห้า พิธีติดเข็มกลัดที่ระลึกแด่ศิลปินและภัณฑารักษ์ โดยนางอัญชลีวานิชเทพบุตร นายกสมาคมศิลป์ภูเก็ต และการแสดงชุดดีบุก้าแมน และงานเลี้ยงค็อกเทล Thailand Biennale ภูเก็ต สองพัน ยี่สิบห้า มุ่งเน้นในการนำศิลปะร่วมสมัยมาเชื่อมโยงกับมิติของเมือง วัฒนธรรม และชุมชนท้องถิ่น เพื่อเปิดพื้นที่ใหม่ในการสื่อสารระดับโลก และเปลี่ยนโฉมภูเก็ต ปั้นสู่เกาะศิลปะแห่งอันดามันระดับโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ สำหรับงาน Thailand Biennale ภูเก็ต สองพันยี่สิบห้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระยะเวลา ห้า เดือนเต็ม ณ จังหวัดภูเก็ต ในระหว่างนี้จะมีการจัดสร้างงานศิลปะและประติมากรรมถาวร ตามจุดพาวิลเลียนต่างๆ ทั่วเกาะภูเก็ต เพื่อสร้างการรับรู้และสร้างแรงบันดาลใจแก่ชุมชนและสาธารณชน และเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ภายในงาน Welcome Opening ได้มีการเปิดตัวสุดยอดชิ้นงานศิลปะจำลอง สาม ชิ้นแรก จากศิลปินแห่งชาติที่เกิดขึ้นในงานมหกรรมศิลปะร่วมสมัย Thailand Biennale ภูเก็ต สองพันยี่สิบห้า ได้แก่ ผลงานของดร.กมล ทัศนานชาลี ศิลปินแห่งชาติ ผลงานของอาจารย์ปิตุพงษ์ชวกุล และผลงานของอาจารย์อารีคงพล จังหวัดภูเก็ตให้ความสำคัญกับการจัดงาน Thailand Biennale ไม่เพียงในฐานะกิจกรรมศิลปะระดับนานาชาติ แต่ยังมุ่งหวังให้เกิดคุณค่าในระยะยาว ทั้งในด้านวัฒนธรรม เศรษฐกิจสร้างสรรค์ และการท่องเที่ยวคุณภาพ การจัดงาน Thailand Biennale ครั้งนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการผลักดันจังหวัดภูเก็ตสู่การเป็นเมืองศิลปะระดับโลก City of World Arts Destination
วันนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดโครงการที่เรียกว่าภูเก็ตปาร์คเลน พวกผมและคณะจะเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดภูเก็ตทุกกลุ่มวัยครับ อย่าลืมภูเก็ตปาร์คแลนด์องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตจัดวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด คมเริ่มตั้งแต่ สี่โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับ ขออนุญาตเชิญชวนพี่น้องประชาชนทุกห่วงวัยด้วยครับ งานนี้สนุกแน่ถ้าไม่ไปจะไม่สนุกครับ ที่ไหน เกตเวย์
ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้พบกันแน่กับงานเทศกาลดนตรีศิลปะยิ่งใหญ่ ดันเศรษฐกิจท่องเที่ยวสู่เมืองสร้างสรรค์ ภูเก็ตปาร์คแลนด์แอนด์มิวสิกเฟส สองพันยี่สิบห้า ครั้งแรกในจังหวัดภูเก็ต เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ร้าน Blue Elephant ภูเก็ต นายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วย นายวัศวัฒน์หงสาสุภสกุล รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไม้ขาว นางสาวสิริวรรณศรีหาราช ผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานภูเก็ต ดอกเตอร์พันธ์เพิ่มศักดิ์อารุณี ผู้ช่วยปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และดอกเตอร์มานพชาชิโย รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ร่วมกันแถลงข่าวการจัดงาน ภูเก็ต Parkland and Music Fest สองพันยี่สิบห้า เทศกาลดนตรี ศิลปะ และไลฟ์สไตล์ร่วมสมัย ภายใต้โครงการจัดงานเทศกาล ภูเก็ต Parkland and Music Fest ในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ประตูเมืองภูเก็ต ภูเก็ตเกตเวย์ ตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต โดยมีคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ เจ้าหน้าที่อบจ.ภูเก็ต และพันธมิตร ทั้งภาครัฐเอกชนเข้าร่วมงานแถลงข่าว การจัดงานมีเป้าหมายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวในช่วงนอกฤดูกาล พร้อมยกระดับภูเก็ตสู่เมืองท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ดึงดูดนักท่องเที่ยวกลุ่มคนรุ่นใหม่ และกระจายรายได้สู่ชุมชนท้องถิ่น โดยเฉพาะพื้นที่ชายหาดที่มีนักท่องเที่ยวพักผ่อนค้างแรมเป็นจำนวนมาก ไฮไลท์กิจกรรมตลอดทั้ง สาม วัน มีคอนเสิร์ต สอง เวทีจากศิลปินชื่อดัง สิงโตนำโชค มายราบ วสันต์สิบเจ็ด มีน เขียนไขและวานิช โซนศิลปะ งานคราฟต์ ไลฟ์สไตล์ และตลาดสร้างสรรค์จากผู้ประกอบการท้องถิ่น โซนอาหารและเครื่องดื่ม รวมร้านดัง เช่น Blue Elephant Phuket และ Food Truck กิจกรรมสร้างแรงบันดาลใจและพื้นที่เรียนรู้สำหรับเยาวชน เช่น การประกวด Cover Dance และการแสดงพลุ อบจ.ภูเก็ตจัดให้มีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โครงการอบจ.สีขาว สร้างพื้นที่ปลอดภัย หยุดยั้งยาเสพติด Safe Zone No Drugs เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ห้องประชุมคอซิมบี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตได้จัดทำโครงการอบจ.สีขาว สร้างพื้นที่ปลอดภัยหยุดยั้งยาเสพติด Safe Zone No Drugs ตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทย ซึ่งก่อนหน้านี้ได้มีการลงนามบันทึกข้อตกลง โครงการภูเก็ตสีขาว สร้างพื้นที่ปลอดภัย หยุดยั้งยาเสพติด Safe Zone No Drugs ระหว่างผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต ในนามผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดภูเก็ต กับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เพื่อตกลงความร่วมมือในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และเพื่อเป็นการดำเนินการโครงการตามนโยบายเร่งด่วนของกระทรวงมหาดไทย ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต จึงได้จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลง ระหว่างนายเรวัตอารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต กับหัวหน้าส่วนราชการ ในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เพื่อตกลงความร่วมมือกัน ในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด และเพื่อให้หัวหน้าส่วนราชการได้ดำเนินการขับเคลื่อนการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยเริ่มจากข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง และบุคลากรในสังกัด ไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด สร้างภูมิคุ้มกันการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สร้างการมีส่วนร่วม และยินยอมให้บุคลากรในสังกัดเข้าร่วมกิจกรรม ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกรูปแบบด้วยความสมัครใจ โดยปราศจากการบังคับ เพื่อแสดงให้เห็นว่าตนเองและครอบครัวจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด หรืออบายมุขต่างๆ